ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำติโรกุฑฑสูตรสูตรที่ว่าในเรื่องการทำบุญอุทิศให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จากโลกนี้ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากุลบุตรเมื่อระลึกนึกถึงอุปการะ ที่ญาติ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เคยทำไว้ในกาลก่อน ผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ทำสิ่งนี้แก่เรา ได้เป็นญาติเป็นมิตร เป็นสหายของเรา ก็ควร ถวายทักษิณาทานอุทิศ ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว การร้องไห้การเศร้าโศก ความร่ำไร ลำพันธ์คร่ำครวญ อย่างใดอย่างหนึ่ง ใครๆไม่ควรทำเลย เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ญาติทั้งหลายก็คงอยู่ในสภาพอย่างนั้น ส่วนทักษิณาทาน ที่ตั้งไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล สิ้นกาลนานแก่หมู่ญาติผู้ไปเกิด ใน โลกอื่น โดย พันทีเดียว ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ข้อที่ 7 หน้าที่ 16 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เราจะได้เห็นว่า ประเพณีที่ คนไทยทั้งหลายได้ทำ <coughs> เมื่อญาติหรือว่าผู้มีพระคุณตายไปก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ไม่ว่าจะทำ3 วัน 5 วัน 7 วัน 50 วัน 100 วัน เราก็เห็นกันเป็นอยู่อย่างนั้น และนี่หลักคำสอนของที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสไว้ว่า ใครก็ตามที่มีพระคุณต่อเรา หรือแม้กระทั่งไม่มีพระคุณต่อเราเราก็ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในอดีตเรามีญาติอยู่มากมาย ในปัจจุบันเราก็มีญาติ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับญาติทั้งหลาย ก็เป็นการที่ ตอบแทนบุญคุณเพื่อที่อนุเคราะห์ต่อหมู่ญาติทั้งหลาย อันนี้เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ที่สุดแล้ว ผลทานที่เราทำไปนั้นก็ตกอยู่กับเรานั่นเอง เราแสดงออกอย่างนี้ <coughs> ก็จะชื่อว่าเป็นผู้ที่